สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำการเปลี่ยนเบอร์ในเกม FIFA Online ภาค 3 ก่อนอื่นให้เราเข้ามาที่ ทีมนะครับ โหมดทีม แล้วเราให้เลือก แล้วเราจะเลือกนักเตะ ที่เราต้องการเปลี่ยน สมมติเราจะเลือก ชื่ออะไรดีวะ เลดคอร์สนะครับเลดคอร์สให้เราลากจาก ตัวสำรองให้มาสำรองชุดเลยนะครับ เราให้ไปที่จัดการทีม การทีมเสร็จแล้ว เราจะเห็นว่ามันจะมีชื่ออยู่ นะไอ้สัตว์นี่ไงเลดคอร์สใช่ไหมครับ แล้วก็ ให้เรามาคลิกคำว่าเสริม แล้วก็ให้คลิกตรงนี้เพราะว่ามันจะเป็นเบอร์ให้เราเลย ก็มันจะเสริมมันจะเป็นเบอร์ให้เราเลยนะครับ สมมติ มันเบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่ง เราต้องการให้มันเปลี่ยนเป็นเบอร์5อะไรก็ได้เราจะคลิกนี่ ให้เป็นเบอร์23สมมติเราจะเปลี่ยนตัว เวอร์ดู คลิกนี้แล้วก็ คลิกนี้กี่ เป็นเบอร์เนี่ยอันนี้เบอร์26ใช่ไหมครับ เอาตัวที่เสริม มันก็เป็นเบอร์30มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย31 32นะครับมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ33 R R นะครับ ผมทำที่นี้สำหรับคนที่ไม่รู้เท่านั้นครับสำหรับคนที่รู้แล้วก็อย่ามาด่ากันนะ น่ากลัว